ที่ผมอยากจะนำมาพูดคุยเอาเข้าจริงเนี่ยนะ ผมเคยไปเจอท่าน นะเคยไปเจอท่านนะก็ หลวงปู่พรชัย เคราเพชรมหาลาภหรือนะหลวงปู่พรชัยเขาเงินที่ลูกศิษย์ลูกหาเขาเรียกกันเนี่ยนะครับ ผมได้เคยไป เห็นวัดปฏิบัติของท่านการ อยู่ในเพศบรรพชิตของท่านผมก็ไม่เห็นมีอะไรที่ พิลึกพิลั่นหรือแตกต่างจากพระภิกษุทั่วไปนะครับแต่สิ่งที่ท่านมีความแตกต่างก็คือท่านไว้เข่านะไว้หนวดเข่ายาวเท่านั้นเอง นะที่มีความแตกต่างนะครับแต่ว่าไอ้ความแตกต่างเนี้ย ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับผมเห็นเนี่ยจริงๆท่านมีชื่อเสียงมานานแล้ว นะดังในสื่อสิ่งพิมพ์ก็เคยฮะนะมีรูปท่านมีเรื่องราวของท่านลงในสื่อสิ่งพิมพ์แต่ว่าไม่มีใครมาแสดงความคิดเห็นในมุมนะในมุมลบมากนักไม่เหมือนในยุคปัจจุบัน นะสมัยก่อนเนี่ยนะครับคนที่ศรัทธาเขาก็ศรัทธานะเขาก็ชื่นชอบแต่ว่าในปัจจุบันก็จะมีนะผู้รู้นะผู้รู้เยอะ นะผู้รู้มากเยอะ นะแล้วผู้ที่อยากจะเห็นอะไรที่มันแหมนะฮะเขาเข่งอ่ะนะคนพวกนี้จะค่อนข้างเข่ง นะครับอยากจะให้เป็นอย่างนั้นอยากจะให้เป็นอย่างนี้ต้องเป็นสมัยนู้นสมัยนี้นะต้องอยู่ในพระธรรมวินัยต้องอะไรยังไงเนี่ยนะครับเขาโอ้โห นะก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ นะคนที่ มีความรู้สึกนะครับมีความรู้สึกที่เป็นมุมต้าน นะเป็นมุมต้านเนี่ยเยอะแล้วเข้ามาแสดงความคิดเห็นบางทีใช้คำไม่ค่อยสุภาพด้วยซ้ำ นะคือผมบอกนะเพราะ ท่านอยู่ในเพศบรรพชิตเนี่ย นะมันมีสิ่งที่ท่านดูอยู่นะครับนะอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ท่านก็ดูนั้นผมบอกนะครับไอ้นี่เนี่ยมันเป็นบางอย่างเนี่ยนะครับ ท่านอยู่ในพื้นที่บางทีท่านอยู่กับนะอยู่กับเขาอยู่กับป่าท่านอยู่อย่างนั้นนะฮะนะบางคนเนี่ยก็ผมบอกแล้วหนวดเขาเนี่ยนะครับนะอย่างบางองค์เนี่ยพระในปัจจุบันบางองค์ท่านก็เริ่มนะเนี่ยดูอย่างผมเนี่ยผมเพิ่งโกนไปเมื่อวานซืนเองนะ นี่ก็เริ่มต่อขึ้นมาอีกแล้วนะต่อขึ้นมาแค่วันสองวันเองต่อขึ้นอีกแล้วนะแล้วพระท่านน่ะ นะพระบางองค์อาจจะมานั่งนะโอ้โหมานั่งโกนท่านก็มีบ้างอะนะท่านก็มีบ้างพอไอ้คนพวกนี้เห็นเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะ มันเห็นไม่ได้เลยนะเห็นเนี่ยมันโอ้โหเหมือนมันจะรุ่มร้อนอ่ะมันจะนอนไม่หลับอยากจะด่าอยากจะว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากนะอย่างพระอาบน้ำมนต์อย่างเงี้ยโอ้โหเห็นไม่ได้เลยเห็นคลิปไม่ได้เห็นข่าวไม่ได้เข้าไปแห่ไปด่าไปว่าเขาเนี่ยแปลกประหลาดจริงๆอ่ะคนพวกเนี้ย นั้นผมบอกนะครับว่าคุณทำให้ได้อย่างเขาก่อนนะ คุณถือศีลให้ได้อย่างเขาก่อนแล้วก็มี นะมีคณะศรัทธา ที่เป็นที่พึ่งทางใจกับเขาได้อะท่านทำได้ไหมผมเห็นไอ้คนที่เข้ามาโพสต์ด่าอะไรด่าเนี่ยนะบางคนนะ บางคนลองไปดูสินะลองย้อนไปดูในโพสต์ที่เขาโพสต์นะที่เขาโพสต์ด่าแล้วไปดูที่เขาโพสต์แต่ละวันแต่ละวันดิ นะเป็นเรื่องโอ้โหนะสำมะเลเทเมาเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าพอเวลาเรื่องพระนี่โอ้โหเก่งจังเลยนะมานั่งโพสต์ด่าเขาอะไรเขานะเก่งมากเลยคนพวกนี้แปลกประหลาด นะแปลกประหลาดบางทียกเอาธรรมะนะโอ้เก่งธรรมะมากนะกินเหล้าเมายากันหยำเปเลยโอ้เก่งธรรมะจริงๆเลยฮะ นะนั่งนะล้อมวงกินเหล้าแล้วเวลาที่เห็นพระไม่ได้นะเข้าไปนะแสดงความคิดเห็นด่า แปลกประหลาดนะส่วนเรื่องนี้เนี่ยผมเอาเรื่องนี้มาคุยนิดนึง นะกระแสข่าวดังเรื่องของเขายาวเนี่ย นะบอกอย่าดูรูปลักษณ์ภายนอกดูวัตรปฏิบัติของท่านดีกว่า มารู้จัก หลวงปู่พรชัยเคราเพชรมหาลาภสำนักสงฆ์ถ้ำน้ำย้อยจังหวัดศรีสะเกษทายาทธรรมปู่สวงเทวดาเล่นดิน หลวงปู่พรชัยพุทธสาโร นะหรือที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับนะหลวงปู่เคราเพชรมหาลาภหรือหลวงปู่เขาเงิน สำนักสงฆ์สิริเทพสังวรถ้ำน้ำย้อยอยู่ที่ตำบล บักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ หรือที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกท่านว่าหลวงตาชัยเขาเหล็ก นะหรือเขาเงิน พระเกจิอาจารย์ชื่อดังทายาทธรรมของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินผู้วิเศษแห่งภูตะแบง หลวงปู่พรชัยท่านมีตำนานความมหัศจรรย์เหมือนหลวงพ่อรุ่งเขาเหล็ก อดีตเกจิดัง วัดบางแหวนอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรในอดีต ท่านตั้งสัจจะอธิษฐานไม่ตัดหนวดเขาด้วยเหตุครูบาอาจารย์มาสั่งท่านเคยตัดหลายครั้งและลองอธิษฐานหากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระฤาษีต้องการให้ท่านไว้ขอให้เกิดเหตุอัศจรรย์ปรากฏว่าหลังจากท่านอธิษฐานเพียงเดือนเดียวเขาส่วนหนึ่งได้มัดรวมกันเองจนถึงทุกวันนี้แล้วเมื่อท่านคิดจะตัดเนี่ยท่านก็มีอาการอาพาธ นะหากใครพบเห็นหลวงปู่พรชัยจะรู้สึกแปลกใจว่าท่านไม่เหมือนสมเพศที่คุ้นตาด้วยเขาที่ยาวจดหน้าอกซึ่งท่านเล่าให้ศิษย์ฟังถึงสาเหตุไว้เขาว่า ในสมัยที่เดินธุดงค์ในเขตประเทศกัมพูชาในคืนนั้นหลังจากสวดมนต์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเสร็จก็เข้านอนในกรด ได้ฝันเห็นเทวดา นำเขาใส่พานทองมาประทานให้ หลวงปู่ท่านจึงรับแล้วนำมาแปะไว้ที่คาง พอรุ่งเช้าตื่นขึ้นมาจึงนำความฝันเล่าให้ครูบาอาจารย์ท่านฟัง ครูบาอาจารย์หลวงปู่จึงให้ไว้เขาและบอกเขานำของคู่บารมีมาให้แล้ว พร้อมบอกว่า 9นางนีหรือสนมนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์ทั้งหลายอยู่ในนี้จะทำน้ำมนต์รักษาคนช่วยเหลือคนก็ได้ หลวงปู่ท่านจึงไว้มาจนถึงทุกวันนี้ แม้แต่หลวงปู่สวงท่านมาหาหลวงปู่พรชัยครั้งใดท่านก็จะมาจับมาลูบเข่าของหลวงปู่พร้อมบอกว่าละออซึ่งแปลว่างามแล้วก็สวย ในอดีตเนี่ยหลังจากท่านบวชได้ธุดงค์รอนแรมเข้าไปปฏิบัติธรรมที่ภูตะแบง ดินแดนพระเวทวิทยาคมของเขมร ขณะปฏิบัติอยู่นั้น ปู่ฤาษีผมยาวซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ท่านได้มาสอนปฏิบัติโดยได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัว จนถึงเวลาอันสมควรท่านจึงเดินธุดงค์กลับสู่เขตแดนไทย แล้วเดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่สวง ครั้งพบกับหลวงปู่สวงก็ตักข้าวพร้อมไข่ต้มให้ท่านฉัน เมื่อหมดก็ตักให้ใหม่ ครั้งหนึ่งท่านสร้างช้างเผือก งาเขียว ช้างคู่บารมีที่รักษาดูแลท่านและกำลังจะทำพิธีบวงสรวง จู่ๆหลวงปู่สวงก็เดินทางมาในพิธีโดยท่านไม่ได้ไปบอกกล่าวนิมนต์เป็นที่อัศจรรย์แก่ ญาติโยมที่มาร่วมพิธีในวันนั้น หลวงปู่สวงให้ไปตัดหวายขนาดเท่าหัวแม่มือมาอุดในท้องช้าง ต่อมาหวายที่หลวงปู่สวงอุดไว้ก็ทะลุออกมาท่านจึงนำมาตัดแบ่งให้ญาติโยมจนหมด และที่สำคัญหลวงปู่สวงชอบให้ท่านสวดบาลีภาษาเขมรให้ฟังทุกครั้งที่พบกัน ครั้งหนึ่งช่วงหน้าร้อนหลวงปู่สวงมาเยี่ยมท่านและหลวงปู่บอกให้ท่านไปตักน้ำมา9 ถังท่านก็ไปตักน้ำเพื่อส่งน้ำให้พอท่านส่งน้ำให้หลวงปู่สวงยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อยดีหลวงปู่สวงก็สั่งให้ท่านมานั่งบ้าง แล้วหลวงปู่สวงก็สวดบริกรรมคาถาแล้วตักน้ำเทอาบให้ท่านจนเปียกตัวหมดเหมือนกับว่าจะอุปถากท่านส่งน้ำให้ท่านก็ส่งน้ำให้หลวงปู่ด้วย หลังจากนั้นท่านมาพำนักริมเชิงเขาถ้ำน้ำย้อยและเริ่มสร้างกุฏิเล็กๆพำนัก ปฏิบัติธรรมจนเริ่มเป็นที่รู้จัก ในเรื่องการปฏิบัติและช่วยสงเคราะห์ เมตตาคนที่ตกทุกข์ได้ยาก หลวงปู่พรชัยท่านสำเร็จวิชาทำผ้าประเจียด โดยเล่าให้ฟังว่ามีวิชาหนึ่งที่เขียนอักขระเลขยันต์ลงในผ้าแล้วเอามาโพกหัวแค่ผืนเดียวสามารถคุ้มครองได้หลายๆคน กล่าวคือมีผืนหนึ่งก็เอาไปโพกหัว นะคนแรกแล้วสามารถเดินจับมือกันฝ่าดงระเบิดได้อันนี้เป็นนะเรื่องที่เขาเล่านะครับวิชานี้ท่านเคยลองในสมัยเดินธุดงค์ไปกัมพูชาแล้วก็ภาวนาคาถานี้ฝ่าดงระเบิดฝ่ายทหารเขมรแต่ในสมัยนี้ท่านไม่ทำให้ใครเพราะไม่มีศึกสงครามแล้ว นอกจากนี้ท่านก็ยังสำเร็จวิชาพิชัยสงครามอีกด้วยเมื่อโอกาสอันสมควรก็จะได้นำมาใช้อนุเคราะห์สงเคราะห์ลูกศิษย์ลูกหาตามเหตุตามปัจจัย ก็ด้วยเรื่องตำนานพิชัยสงครามนี้เองมีอุปเทศสนเท่มากมายเปรียบเสมือนฝอยท่วมหลังช้างใช้ได้สารพัดกำจัด ปัด บังป้องกันเมตตา สำหรับเอกอุวิชาที่ท่านได้ช่วยเหลือญาติโยมที่เข้ามาหาก็คือวิชาดูดวงดูฤกษ์ผานาทีของท่านถือว่าหาที่ใดเปรียบได้ยากท่านสามารถรู้แล้วว่าคนที่มาหาเป็นอย่างไรบ้างแต่พูดมากไม่ได้มีแต่ทักเอาธรรมดาเพราะครูท่านไม่ให้บอกส่วนถ้าอยากรู้ลึกต้องเก็บดอกไม้ธูปเทียนใส่ปัจจัยบอกวันเดือนปีเกิดให้ท่านดูให้ถึงจะดูได้ลึกๆขนาดมีหมอดูมาดูเทียบยังดูได้ลึกไม่เหมือนท่านเลยนี่นะอันนี้นะหลวงปู่พรชัย นะที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้นะครับนะที่ท่านมีข่าวนะครับจริงๆเนี่ย ผมไปเจอท่านเนี่ยเป็นปีแล้วนะเป็นปีแล้วยังสื่อยังไม่ได้เอามาลงกันขนาดนี้นะแต่คัมภีร์นิวเนี่ยลงไปก่อนแล้วนะที่เรานำมาลงเนี่ย นะก็ให้ท่านได้ นะได้ดูนะเรื่องราวต่างๆ ในเนื้อหาในอีกมุมมองหนึ่ง เพราะว่าที่สื่อเอาไปลงเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดนะอาจจะไม่ละเอียดแล้วก็พอเอาไปลงเนี่ยนะสื่อในปัจจุบันเป็นอย่างนี้ก็คือว่า นะบางอย่างนะคือทำให้เกิดข้อขัดแย้งมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่านะคนในสังคมเป็นอย่างนี้ นะคือ นะ ชอบในการแสดงความคิดเห็นนะโดยเฉพาะเรื่องพระเรื่องอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่านะจะกลายเป็นว่าผู้รู้อะนะผู้รู้มากกว่าคนอื่นผู้เก่งอะนะถ้าใครรู้มากเนี่ยพระเนี่ยมีผู้เลื่อมใสศรัทธาเยอะแล้วท่านก็มีความรู้มีอะไรเยอะแต่ถ้ามีคนมาสอนนะแสดงความเห็นแสดงว่าไอ้หมอนี่มันเก่งมามันรู้มากกว่าชาวบ้าน นะประมาณอย่างนั้นนะครับนะประมาณอย่างนั้นผมเลยบอกว่าผมนะผมอยู่ข้างวัด ผมอยู่ข้างพระ นะถ้ามีมุมมีประโยชน์มีมุมที่จะมาบอกมาเล่าผมจะหยิบมานะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ เราต้องมีทั้งสองสื่อเพื่อเป็นการเปรียบเทียบ ให้ท่านได้มีโอกาสรู้ ในเรื่องราวอีกมุมหนึ่งด้วย ไม่ใช่รู้มุมเดียว นะเหมือนที่ผ่านมา การรู้มุมเดียวเนี่ยมันมีปัญหา มันทำให้คนเนี่ยสามารถเข้ามาโจมตีได้ นั้นท่านต้องรู้หลายๆมุมแล้วท่านก็ชั่งใจเอา ผมเป็นอีกมุมหนึ่งที่จะมาบอกกล่าวท่านนะครับท่านติดตามถ้าท่านไม่ชอบก็แล้วแต่ท่าน ท่านชอบท่านก็ติดตามแล้วกัน ผมจะนำข้อมูลแบบนี้มาบอกท่านนะครับนะก็เหมือนกับเกจิหลายๆรูปที่เขามีการโจมตีเกจิกันเนี่ยเพราะไม่รู้ประวัติท่าน พอผมเอาประวัติมาให้รู้นะหลายคนถึงบางอ้อหลายคนตาสว่าง นะครับหลายคนตาสว่างบางคนถึงบางอ้อผมบอกว่ายุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ นะจะให้พระไปเป็นอย่างสมัยพุทธกาลมันก็ลำบาก นะแต่ว่าถ้า ท่านมีวัดปฏิบัติดี วัดปฏิบัติชอบอันนั้นเราก็สามารถจะแยกแยะได้ในฐานะชาวพุทธนะครับ